สวัสดีค่ะ เช้านี้อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ฝนตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะ ดูต้นลองกองของแม่ดานะคะแม่ดาปลูกไว้ได้5 ปีแล้วนะคะนี่5 ปีแล้วปีที่5นะคะกำลังติดดอกค่ะโอ้ดีใจมากๆเลยนะคะกำลังติดดอกเนาะ เขาบอกว่าลองกองหรือทุเรียนนะคะเขาชอบน้ำนะต้องมีน้ำให้เขาบ่อยๆนะคะ เงาะก็ชอบน้ำเหมือนกันค่ะ เงาะทุเรียน ลองกอง มะพร้าวส้มโอ ส้มโอส้มเขียวหวานนะคะ ชอบน้ำเนาะ นี่ไปทางนี้นะคะ ก็จะเป็น ต้นมะไฟนะคะ ต้นมะไฟต้นส้มโอ ต้นมะพร้าวนะคะ เงาะก็มันปกคลุมมากนะคะแม่ดาก็ตัดแต่งกิ่งมันเนาะตัดแต่งกิ่งมันให้มันเป็นทรงพุ่ม ปีหน้าน่าจะติดดอกนะปีนี้มันเพิ่งแตกนางนะคะ ก็เลยไม่ได้กินผลเงาะปีนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะมีผลไม้กินนะคะ อย่างเช่นลองกอง แต่ว่าทุเรียนก็5 ปีเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ออกลูกนะคะ ติดดอกแล้วแต่ยังไม่ออกลูก ส่วนผักหวานนะคะนี่เม็ดผักหวานนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ฝนซาก่อนจะได้เก็บเม็ดผักหวานนะคะเห็น FC บอกว่าอยากได้เม็ดผักหวานสัก3 เม็ดเนาะ นะคะนี่ ผักหอมก็กำลังติดลูก ได้3 ลูกแล้วนะคะผักหอมได้3 ลูกแล้ว แต่ว่าปีหน้าคงจะได้กินเงาะเนาะ ส่วนลองกองก็ปีนี้ติดดอกไม่เยอะนะ ปีหน้าก็คงจะ ออกลูกเยอะเนาะปีหน้าก็คงจะออกลูกเยอะ แต่ว่ายังมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ทดลองปลูกนะคะ ก็คือมังคุดนะคะ กับองุ่นเนาะ เห็นเขาบอกว่าองุ่นก็ปลูกได้แต่ไม่มีลูกค่ะ องุ่น แต่ว่ามังคุดเห็นเขาปลูกแล้วต้นหนึ่งนะคะ เขาทดลองปลูกมังคุดแล้วต้นหนึ่งก็ยังไม่ได้ผลค่ะ คือหน้าร้อนช่วงมีนาเมษานะแดดแรงใบมันไหม้หมดเลยนะคะ ใบมันไหม้หมดเลยเนาะ แดดแรงเกินไปนะคะ โอ้ หอยนะคะนั่นไงหอย อันนี้แม่ดาล้อมต้นผักหวานนะคะ ล้อมไว้ให้มันติดก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกที่จำปาดงนะคะแม่ดาล้อมเอาต้นอยู่ที่บ้านหลังบ้านแม่ดานี่แหละค่ะต้นเล็กต้นน้อยเห็นไหมเยอะเลยนะคะแม่ดาก็จะล้อมไปปลูกที่จำปาดงนะคะ ตอนนี้ให้มันแข็งแรงก่อนเนาะนี่หอยนะคะ เขาเรียกว่าหอยเลื่อยนะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ หอยเลื่อยเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะ รถใครมาเนาะ
มันเพิ่มท่านเลยถูกครับ
อ๋อสอยเอาข้าวมาส่งบ่จ้าขอบคุณค่ะ
เนาะ บักมันเพิ่ม
หิวข้าวบ่ลูก กินข้าว อย่าไปซดมันเผ็ดลูก เออกินเลยลูกมันร้อนเป่าก่อน เป่าก่อนเร็วมันร้อน กินกินกินข้าวกินข้าวมากินข้าวค่ะกับข้าวก็มีป่นปลาแล้วก็มี ต้มปลานะคะ แล้วก็มีผัก มากินข้าวค่ะ
แกเนี่ยสู อืม
แม่เรากินมะเขือป่ะเอานะ
ไม่เก่งเลย
นั่งลง นั่งสวยๆค่ะ นั่งสวยๆค่ะคนสวย
ไม่กินข้าวเนี่ย
คนสวยต้องนั่งสวยๆเออ
ฮะ
เก่งจังเลย
ก้นปลาดุก มาเป็นเตอร์
ชอบกินนะ
จำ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  จำต้มปลาเด้อกินข้าว
ปลาแกนี่เราเมื่อคืนนะ
แกบอก ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่ดาก็คิดว่าฝนจะตกพระท่านจะมาบิณฑบาตไหมนะคะเพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืน ข้าวก็สุกไม่ทัน ค่ะยังไม่ได้ไปไหนค่ะยังอยู่บ้านก็ดูแลหลานไปนะคะก็แก๊กๆอยู่ในบ้านนี้แหละค่ะยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณด้วยความห่วงใยนะคะ จำปาดงวันไหนคะเดี๋ยวรอให้หายแล้วก็แข็งแรงก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะตอนนี้ก็ รักษาตัวก่อนค่ะ ป้าดาสวัสดีค่ะฝนตกค่ะตกตลอดตกทั้งคืนเลยนะคะ ฝนตกตลอดตกทั้งคืน เดี๋ยวดูนะ ทางเข้าทางออกก็โอ้โหน้ำนะคะน้ำไหลผ่าน น้ำมันไม่ไหลลงคลองค่ะมันไหลถนน อยู่จำปาดงฝนตกหรือเปล่านะคะ อยู่กกอกกกตูมฝนตกทั้งคืน คุณกับสวค่ะอยู่ยาที่บ้างป้า แม่แอนแฟมิลี่นะคะปุ๊แม่น้องมิวนะคะก็ฝากฝังเขาไว้นะคะ คุณจตุพรแต่งตัวสวยไปไหนคะอ๋อวันนี้จะไปหาหมอฟันค่ะ ว่าจะไปหาหมอฟันไปอุดฟันหรือว่าขูดหินปูนค่ะอาการป่วยเป็นยังไงบ้าง มันเจ็บปวดไหมคะ ก็ปวดนิดหน่อยค่ะ มันปวดนิดหน่อยคือ มันก็จับจุดไม่ได้เนาะอ่ะปวดตรงนี้บ้าง แล้วก็อ่ะปวดตรงนี้บ้างปวดข้างหลังบ้าง ก็ปวดที่นี่หน่อยๆล่ะค่ะตามภาษาคนแก่เนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะอาอีอัมพรแซ่ทึงสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจขอบคุณหัวใจสีชมพูนะคะอาอีอัมพรแซ่ทึงค่ะเอ้าพระมาแล้วค่ะนี่พระมาบิณฑบาตอยู่นะคะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้ข้าวสุกไม่ทันค่ะ ผักว่าจะเอา ว่าจะลวกก็ไม่ทันก็คงจะเอาสดๆขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้ไม่ทันเนาะ ฝนมันตกค่ะ ฝนตกพระท่านก็ยังมาบิณฑบาตนะคะ อุ้ยน้ำนะคะ ยืนรอตั้งนานแล้วรถก็ยังไม่มาหรือว่าพระท่านไม่มาเนาะอ้าวมาแล้วนั่นไง โอ้ยืนรอตั้งนานเนาะ ไปแล้วค่ะนานเนาะไม่มา พอเราเข้ามาก็รถก็มาพอดี เฮ้ยลมแรงมากเลย ดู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 ลมนะคะพายุเข้าน้ำจะท่วมหรือเปล่า ว่าแล้วคิดอยู่แล้วว่ารถพระ ถ้าเราเข้ามาก็ต้องรถพระก็ต้องมา